คนเดียวอ่ะแจ็คไหวรับได้ แต่พอเอาชื่อเขามาเกี่ยวเนี่ยเอาเขามาโจมตีเนี่ยคือเป็นคนไทยเดียวกันอ่ะ พี่หนุ่มก็เอาเพจนี้เพจนู่นมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับแฟนแล้วมาโจมตีกลางรายการอย่างนี้นะ ตัวแจ็คอะ ออกสื่อเนี่ย เราอาจจะเป็น ไม่ใช่คนตัวต้นของเราอยู่ตอนหลังกล้อง คือตัวผมเนี่ย ต้องคอยดูแลมันตลอดเพราะมันแบบ เครียดมากเครียดหนัก มันเครียดมันแฟนเราเนี่ยมันเครียดหนักมันเครียดมากมันแบบไม่อยากจะไปทำงานด้วยไม่อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนด้วยซ้ำ เพราะเพื่อนเพื่อนอ่ะบอกว่า เฮ้ย แฟนมึงเป็นอย่างนี้เหรอไม่แฟนเป็นคนอย่างนี้เหรอแฟนมึงเป็นคนไว้ใจไม่ได้แฟน มันแบบ คือมันหนักอ่ะ ตัวเราอะโอเคเป็นคนต่างชาติ ไม่สนใคร ไม่สนใครอ่ะคือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ภาษาไทยก็มีนะคือ if you are good to me I don't care I don't care what you do with others ก็คือ มึงจะเป็นอันนี้คำหยาบหน่อยนะคือมึงจะไปเฮี้ยกับใคร ก็เรื่องของมึงแต่มึงเป็นคนที่ดีกับกูกูก็ดีกับมึงแค่นั้น อันนี้ความคิดของตัวผมนะ แล้วตัวแฟนเขาก็รู้ว่าให้นิสัยตัวผมเป็นยังไง หน้ากล้องเป็นยังไงก็ หน้าหลังใหม่ก็เป็นอย่างนั้น เขาก็บอกหลายครั้งนะว่าให้ทำตัวแบบนี้ทำตัวแบบนี้แจ็คบอกว่า ทำแสดงไม่เป็น จะให้มาออกแอปเบลหรือว่าทำแสดงอ่ะทำไม่เป็น เราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น คนจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดก็ไม่รู้ จะให้เราเปลี่ยนตัวเองอ่ะเพื่อคนอื่นเราทำไม่ได้ แต่ คือมาสร้างปัญหาเนี่ยสร้างอย่างเนี้ยมาสร้างความเท็จให้คนอื่นต้องรับความเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่ตัวแจ็คคนเดียว ไม่ใช่ตัวแจ็คคนเดียว สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ตาดำๆอีกกี่คนกี่พันคนที่มาออกรายการและต้องรับความเดือดร้อนจากรายการตัวนี้ มีอีกกี่คนครับ มีเอาไหมโชว์กลางรายการและให้คนถูกจับกลางรายการเพราะอยากได้เรตติ้งรายการก็มีแล้วครับ คือเราจะเป็นสื่อเนี่ยเราต้องเป็นสื่อที่กลาง คือสมมติประชาชนเนี่ยทุกวันนี้นะประชาชนเนี่ยสมมติเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเขามีปัญหากับพวกผู้มีอำนาจเนี่ย แล้วเขาไม่มีเสียง เขาไม่รู้ว่าเขาต้องพูดกับใครแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาต้องไปพึ่งกับใครเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาต้องไปพึ่งกับใครเขาต้องพึ่งกับใครเขาต้องไปพึ่งกับสื่อ ในประเทศ เขาต้องให้สื่อเนี่ยเป็นคนนำเสนอเรื่องของเขามา แต่ถ้าสื่อไม่เป็นกลางและสื่อต้องไปเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งต้องหาผลประโยชน์เนี่ยประชาชนสุดท้ายจะไปพึ่งใครล่ะครับ กฎหมายบ้านเมือง หรือคนที่ต้องปกป้องเรา ทำผิดกับเราแล้วเราต้องไปขึ้น หรือไปพึ่งกับสื่อเนี่ยแล้วสื่อก็ไม่เป็นกลางและสื่อก็ต้องไปเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งและสื่อก็ไม่เป็นตรงไปตรงมาเนี่ยประชาชนจะไปพึ่งใครล่ะครับ ประชาชนจะไปพึ่งใครอ่ะประชาชนจะไปหาความยุติธรรมจากใครเพราะประชาชนก็รู้อยู่แล้วให้กูโดนแบบเนี้ยแม่งกูจะไปในรายการนี้หรือรายการนี้กูจะโดนหนักกว่าเดิมหรือเปล่าแต่มีปกป้องของคุณเองกันไปอ่ะ มีครับ คือมันไปเข้ารายการเนี่ยเข้ารายการ ใต้ตึกของรายการเนี่ยมันจะมีออฟฟิศเล็กๆใครจะไปออกรายการนี้นะมันจะมีออฟฟิศเล็กๆค่อยแบบแต่ละมูลนิธิอะไรต่างๆนานาที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยของต้นอ้อหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วมีทนายที่แบบ คือกลายเป็นสื่อเนี่ยกลายเป็นธุรกิจหลักของไอ้พวกนี้ไปแล้ว ก็คือให้สื่อ ที่แบบทนายที่เขาเอามาออกรายการบ่อยๆเนี่ยไอ้ทนายเนี่ยไอ้ทนายเหล่านี้นะ ไม่มีความรู้จริงๆคนที่ความรู้จริงๆเป็นทนายจริงๆเนี่ยเขาไม่ออกสื่อกันหรอกครับ เขาไม่มีเวลามานั่งออกสื่อแต่ละช่องเขาไม่มีเวลามานั่งออกสื่อครับทนายเก่งๆเนี่ยจำไว้นะใครอยากจะจ้างทนายเก่งๆให้สู้คดีกับเราเนี่ยอย่าไปหาอย่าไปพึ่งไก่ทนายพวกที่ออกสื่อครับ ไอ้ทนายเหล่านี้มันไม่เก่ง ไม่เก่งก็ต้องออกสื่อเพราะจะได้มีหน้าตาในสังคมจะได้ประชาชนตาดำๆต้องไปจ้างเขามาเป็นทนายให้ แต่สุดท้าย สุดท้ายเป็นยังไงครับ สุดท้ายก็คือหลุมคดีบ้าง โดนจับเข้าคุกบ้างเพราะ ไอ้สื่อเนี่ยทนายตั้มไปหลอกเจ๊อ้อยเนี่ย100 กว่าล้านเนี่ยมาจากไหนเจ๊อ้อยอ่ะมาไว้ใจทนายจากไหนครับ เจ๊อ้อยดูทนายตั้มมาในสื่อมานานเจ๊อ้อยคิดว่าทนายนี้เป็นทนายเก่งและจ้างทนายตั้ม ทนายตั้มสุดท้ายทำอะไรครับไปหลอกเอาเงินเขา100 กว่าล้าน พอหลอกเอาเงินเขา100 กว่าล้านเนี่ย แล้วผมอ่ะบอกเลยนะว่าความผิดใครครับ ความผิดสื่อที่ให้เขามาออก สื่อ แล้วมันมีการรับรองแทนคนอื่น มาโปรโมทเขา ความผิดสื่อ ตอนนี้ที่ความเสียหายเข้ามา ในหลายด้านเนี่ยคือมีประชาชนหลายคนที่ถูกหลอกเนี่ยจากทนายเหล่านี้ เพราะสื่อเป็นคนปั้นให้ทนายพวกนี้ขึ้นมา พอจะไปตึกช่อง3หรือตึกไหนก็ตาม ใต้ตึกนั้นน่ะมันจะมีออฟฟิศเลย พอผู้เสียหายลงมาปุ๊บมันก็จะจับเลยเอ้ยเดี๋ยวเราจะแบบจัดทนายให้นะเดี๋ยวเราจะจัดทีมงานหาความยุติธรรมอะไรแบบนี้ให้นะแล้วก็จะมีสร้างเพจมา เพจอีซอหรือเพจต่างๆนานาก็จะสร้างมาเพจโกรกแดงอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะสร้างขึ้นมา อยากจะปั้นข่าวไงเขาก็จะเอาข่าวเนี้ยเขาคิดว่าเขาเล่นเองเดี๋ยวเขาจะถูกฟ้องเขาก็จะส่งข่าวเนี้ยไปให้ช่องไอเพจที่แบบเพจอวตารน่ะ ไอพวกเพจอวตารที่มันแบบ ไม่มีที่มาที่ไปอะไรนั่นน่ะส่งไปให้เขาว่าให้เขานำเสนอ พอเขานำเสนอปุ๊บไอ้นักข่าวก็จะจับ จากตรงนี้เอามาเล่นต่อและไอ้พวกที่แบบเดี๋ยวเราก็ จะหาความยุติธรรมให้กับคนเองอะไรแบบเนี้ยเงินในพวกเนี้ยอย่างเช่น เนี่ย มีคนที่ นั่งในรายการโหนกระแสบ่อยๆ ผมก็ชื่นชมเขานะเขาทำความดีนะแต่แค่อยากจะมีคำถามอยู่ในใจมานานแล้ว ว่าทนายตั้มเป็นทนายธรรมดา ช่วงแรกนะผมมี ว่าเอ้ยเขาเอาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนี้ไปประเทศฝรั่งเศสใส่ชุดหรูหราอะไรแบบนี้ได้แบบนี้ ทีหลังก็จับได้ว่าคือไปหลอกเจอ้อยมา แต่ตอนเนี้ยผมอะ คิดอยู่ว่าไอ้ที่แบบหลายมูลนิธิเนี่ยที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนอยู่เนี่ยบางครั้งก็เห็นเขาว่าแบบ ไปกินอาหารหรูไปเที่ยวฝรั่งเศสไปใส่ชุดแพงๆไปนั่ง business class คุณรู้หรือเปล่าว่า business class เนี่ย ราคาเท่าไหร่อ่ะ First class หรือ business class เนี่ยราคาปาไปเป็นหมื่นเหรียญนะครับ เป็นหมื่นเหรียญนะ แล้วไปอยู่ฝรั่งเศสอยู่เป็นเดือน โรงแรมค่าโรงแรมก็เป็นพันกว่าบาทนะต่อเป็นพันกว่าเหรียญนะต่อวัน พันกว่าเหรียญต่อวันนะ อยู่ไปเดือน2 เดือนอ่ะ เอามาจากไหนเงินเยอะๆไม่มีใครไปตรวจสอบบัญชีไม่มีใครไปตรวจหรือไม่มีใครไปดูไม่มีใครไปตั้งข้อสังเกตความสงสัยเลย จะไปตั้งความสงสัยหรือตั้งความ สังเกตอะไรวันไหน วันที่มีคนถูกหลอกแล้วขาวแดงขึ้นมา ตอนแรกเรื่องทนายตั้ม พี่หนุ่มเขาพลาดที่เขาคิดว่าทนายตั้มสู้คดีหักล้างคำพูดของพี่สุนทรีได้ ทนายตั้มทำอะไรครับ ทนายตั้ม